โหล test one two three test one two three เออ มามามา ดูดีไลฟ์สดขึ้นปะ ไลฟ์สดขึ้นปะไลฟ์สดในเอ่อ ขึ้นปะ ฮัลโหล test one two three stream
ที่ไหนที่ไหน
ใน ในแอปในแอปแดง เหรอ
ขึ้น
โอเค เอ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  เฮ้ย เข้าสู่ระบบกัน จริงๆแล้วฉันก็ยังไม่ค่อยชิน แต่ก็ฉันยังพอเบื่อไว้ แต่บางทีคิดถึงเพ้อคิดมา คิดถึงมาในใจ เอเดี๋ยวนะคนดูแป๊บนึงนะ เทสระบบตัวนี้กัน
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง
ปลากระป๋องละมันดีมองใดปลากระป๋องละมันดีมองใด
บ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโล
ว้า
เลวัตสุด donate มา หนึ่งพัน บาท Donate testing
ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอนั้นคิดถึงใคร อาจเป็นฉันก็ได้แต่ฉัน มาเว้ย อ่ะ stream ในแอปแดง stream ในแอปแดงซะหน่อย ชิชิชิมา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 ขออนุญาตแชร์ธีมก่อนสักครู่นี้ครับผม ที่จริงแล้วฉันก็ยังไม่ค่อยชิน แต่ฉันก็พอเบื่อไว้ ฝากหนึ่งคิดขึ้นมาในใจ เฮ้ย พายุเข้าวะเนี่ย โอ้โห พายุเข้าเฉยเลย ที่จริงแล้วฉันก็ยังไม่ค่อยชิน มาเว้ยเฮ้เฮ้โอ้ยพายุเข้าเว้ย พายุเข้าเว้ย เชี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับโหล test one two three แป๊บหนึ่งนะคนดูเดี๋ยวแชร์ธีมอยู่นะครับผมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเล่นแน่นอนไม่ต้องห่วง ผมเล่นอยู่แล้ว มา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  ขออนุญาตลั่นทุ่ง ผักบุ้งไฟแดง ลั่นทุ่งผักบุ้งไฟแดงหน่อยเว้ย หลังทุ่งผักบุ้งไฟแดง เธอยังคิดถึงใคร อาจเป็นฉันก็ได้ฉันก็พอไว้ มาครับ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ ลงตัวเปล่าก่อนก็ได้มั้ง ลงตัวเปล่าก่อนก็ได้มั้งโหมีห้าคนนะตอนนี้ มีห้าคนเว้ย ไปเว้ย โอ้ย แล้วไม่มีปืนด้วยไงประเด็นไม่มีปืนด้วยไง ลงมาตัวเปล่าอะทำไงได้อะ ลงมาตัวเปล่าทำไงได้อะครับน้องๆเทก่อน ไปไปไป มันพูดใหม่กันเปล่าวะ มันพูดใหม่กันหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปครับไปครับ ข้างบนมีคนเว้ยข้างบนมีคนเว้ย โอ้ยยาขอโทษได้ไหม อุ้ยซัดกันแล้วซัดแล้วซัดกันแล้ว ซัดกันแล้วซัดกันเลยครับอย่ามายุ่งก็พอ ซัดกันเลยครับอย่ามายุ่งก็พอ ซัดกันเลยนะ อุ๊ยโอ้โห เห็นได้ยังไงวะ เห็นได้ยังไงวะ พี เค เอ็ม มีแม็กก็เปล่าวะ โอเค เอ็ม สี่ ก็ได้ใช้ปืน เอ็ม สี่ ก็ได้ ชีวิต ไปเว้ยเฮ้เฮ้ ไปเว้ย โอ้โหสามคน นี่อ่ะใส่เซ็ตยาจกนี่รออะไร ของไม่ค่อยมีเอาของแค่นี้ก่อนแล้วกัน ขอซัดสักตัวดีวะซัดสักตัวนี่เป็นเรื่องเลย โอ้ยมันมีแต่แขนเว้ย มีแต่แขนเว้ย มีแต่แขนเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ปืนยิงรัวไม่ได้ด้วย ไม่น่าไม่น่าเอาลงมาเลย อะไรวะ คิดดีหรือเปล่าเนี่ยปืนไอ้ปืนเอาปืนเนี่ยหานี่ลงมาเนี่ย ตัวเปล่าซัดตัวเปล่าอีกซัดตัวเปล่าอีกเรามีพรีเมียมลงตัวเปล่าก่อน มีพรีเมียมมาเออมีพรีเมียมมาลงตัวเปล่าก่อน รออะไรอะลงมีพรีเมียมก็ลงตัวเปล่าไปก่อนแล้วกัน ไปเว้ย ฮะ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  ยกให้ยกให้ ยกให้ยกให้ ขอไปเก็บปืนเดิมได้ป่าวะ ปืนเดิมเลยไปแล้วมั้งดูส่ง อ่ะยังไม่ไป โอ้โหทำไมมันยิงโดนเลยวะเลยยิงโดนไม่เลยไม่ได้ยิงโดนมัน มันยิงโดนเลยใช่เลย อยากล่ามาดิมามาเล่นเป็นเพื่อนเลก็ได้มาเดี๋ยวเลทำคลิปคู่กับ เจษดามา มามาเล่นเป็นมาเป็นเล่นเป็นเพื่อนเลมา สักสองคนอะไรเงี้ยเลพอได้ ถ้าสองคนเลพอได้สู้เงี้ยถ้าแบบคนเดียวมันโดนแบบสองทิศทางเงี้ยมันสู้ไม่ได้ไงมันสู้ยากนะจ๊ะ ชุดเต็มก็ไม่ค่อยมีอ่ะ คือตังตังก็ไม่ค่อยมีด้วยอ่ะเออ ถ้าตังค์มีก็พอได้พอได้แบบลงแบบเติมเติมอยู่ไง ช่อง ไปเว้ยเอาใหม่เว้ย มันจัดลงชุดเต็มเลยเว้ยข้างหน้าเลย ไอ้ข้างหน้าเลยมันจัดชุดเต็มลงเว้ย ไปครับไปครับ อุ้ยอ้อมดิอ้อมดิอ้อมดิ อ้อมดิอ้อมดิ โอ้ ขอเก็บปืนหน่อยไม่ได้ไงวะ อะไรจะขนาดนั้นวะ โอ้ย โอ้ย อ่ะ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  ไปเว้ย ตาหน้าเดี๋ยวจัดชุดเต็มก็ได้ตาหน้า สงสัยตาหน้าต้องจัดชุดเต็มแล้ว <laughs> ไปเว้ยไปเว้ยขึ้นบ้านรู้สึกอันตราย โอ้รู้สึกหลายทิศทาง อยู่ไหนวะ เอาดิ เอาดิยังไง ยังไง อุ๊ยอุ๊ย อือหือ เอาเรื่องเอาเรื่อง เล่นยากกันนะเนี่ย เอาปืนตะปูไปคู่มันนะ เอาปืนตะปูไปคู่มันงั้นอย่างนี้ว่า เอาปืนตะปูไปคู่มันก็ยังดี โห อย่างงี้ก็ปืนตะปูก็ไม่ได้ทำงานอย่างงี้ก็เก็บปืนนี้เลยแล้วกันงั้นน่ะ พอดีกันหมด เอ้ามันบั๊กเหรอ อุ้ยมันยืนนิ่งมันบั๊กอะที่ไหนได้ เอาแค่นี้กันแล้วกัน มียาเปล่าวะไม่มียามียาเอาไงดีวะ ไปเว้ย ได้ยาแล้วได้แม็กแล้วแค่นี้ละ โหชุดเต็ม เฮ้ย ชุดเต็มมันล่อตาล่อใจซะเหลือเกิน จะยิงทำเหี้ยอะไรวะ ของก็อยากได้แต่ โอ้ย มันจะยิงทำห่าอะไรวะบ้านนั้น เฮ้ยมาทางนี้ดิ เออ เฮ้ย มีคนอยู่ใต้บ้านเหรอ มันเก็บของไปยังวะ เก็บของไปยังวะ ยังยังยังไม่เก็บของเลยแต่ไปเอาไปเก็บไม่ได้ ไปเก็บแล้วไม่น่ารอด ไปเก็บแล้วดูทรงไม่น่ารอดแน่นอน <laughs> เอาชิ้นเดียวก็ได้ เอาชิ้นเดียวมาก่อน เอ้าเกาะตรงนี้ก็มีนี่ว่า อุ้ย อุ้ยมีคนมาข้างบ้าน อุ้ยโอ้โหตกใจเลย ยังว่าจัมป์สแกร์อ่ะนะ เวรกรรม เอ้ย จัดจัดจัดของ โอ้ย เก้าคนเลยเว้ย เก้าคนเลยเว้ย สักครู่นะครับผมสักครู่นะคนดู ตอบแชทเพื่อนแป๊บ ตอบแชทเพื่อนสักครู่หนึ่งนะครับ มามามา มาครับเล่นต่อเล่นต่อ ชีวิตของเธอ มันจึงดูเรียรู้ ไปเว้ยเฮ้เฮ้ มาครับมาครับ
นนนนนนอยู่ไหน
แม่ง แน่นอนเว้ยเอาปืนวิ่งมาโอ้ อุ้ยมาโคก็ไม่ได้เปิดไอเวน อุ้ย เชี่ยหัวตายก็โดนบนบ้านอีกโอ้โอ้ อย่าทารุณได้ไหม โอ้ย โอ้ยปืนก็ไม่มี โอ้ยตายให้ก็ได้วะ อย่าทารุณดิ โอ้ย ไปไว้เฮ้ยลุยต่อ ไปเว้ย ไปเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาครับ โอ้ซัดกันนัวซัดกันนัวโอ้โหถ้ายิงไอ้นี่ได้นี่คืออิ่ม งั้นขออนุญาตแบบ ขออนุญาตแบบเซราเซบารุสกาแล้วกัน ทำไมไม่ยิงวะ